สวัสดีครับคุณพ่อ
ครับผม ครับครับสวัสดีครับ
ครับ
ครับ
พ่อชื่อว่าไงครับเนี่ย
อ่า ชื่ออีหลีบ่ครับชื่อวิรัตเข็มแก้วครับ
ซื้อ วิรัตเข็มแก้วเนาะอ๋อ
ครับ ครับ
อยู่บ้านเฮานี่เนาะ
ครับบ้านท่ามะเดื่อครับหมู่8ตำบลท่ากระเสริมครับ
บ้านท่ามะเดื่อ ครับ ท่ากระเสริมอำเภอน้ำพองเนาะขอนแก่น
ครับผม ครับอำเภอน้ำพองขอนแก่นเนาะนะครับ
ครับ อันนี้เลี้ยงมาโดนปานใด
ผมเลี้ยงมา3 ปีแล้วครับ <chuckles>
ไอ้แพะเนาะ
ครับแพะแกะก็มีแกะอยู่ข้างในครับแกะอยู่ในบ้านครับ
เอาแกะก็มีติอ๋อคุณพ่อเลี้ยงทั้งสองอย่างทั้งแพะทั้งแกะ
ครับครับแกะ ครับผมแกะก็มี มันเป็นพันธุ์กลางๆอยู่แพะครับบ่แม่นพันธุ์พื้นบ้านเราปานใดนะครับ
ที่ อ๋อ อันแรกเริ่มเดิมที่นี่ ซื้อมาเลี้ยงจักตัว
รอบแรกผมซื้อมา3ตัว
มาสามตัวมันก็เลยออกแม่แพร่ลูกแม่นบ่หรือว่าจั่งใด
ครับ ครับผม ปีกายนี่ได้100แล้ว
ป๊าด
ได้ 100ผมขายไปแล้วขายยกไป
ขายติ โอ
จังหวัดเลยเพิ่น้มาเอาครับ
โอ้ทั้งจังหวัดเลยมาเอาว่าติ
จังหวัดเลย ครับครับ เพิ่นเอารถ เอารถมา3คันพู้นแหล้ว
สามคันมาใส่เอาป๊าดอันนี้แหละครับพ่อแม่พี่น้อง
ครับ
เศรษฐีคนหนึ่งในหมู่บ้าน
<laughs> ครับ
<laughs> นะครับ
ครับผม
ก็เป็นวิถี ชาวบ้านนะครับ เลี้ยงแพะเลี้ยงแกะเลี้ยงสัตว์นะครับ ทำเกี่ยวกับปศุสัตว์บ้างทำเกี่ยวกับไร่นาบ้างนะครับเนาะ พ่อคันมันได้ไปบัดนี้ผมขออนุญาตให้พ่อพาไปเบิ่งจักหน่อยเนี่ย
ครับผมครับผมได้ครับได้ได้ ได้ได้ครับ
กันตัวจังซี่เป็นลูกมันบ่ครับเนี่ยจังซี่มันบ่
แม่นครับแม่นแม่น
อ๋อจังซี่น้อยๆสิลูกมันบ่
แม่น ครับ แม่นมันสิออกแฝด
ที่ตัวน้อยๆจังซี่ได้ประมาณจักพอปีไปหรือว่าจักเดือน
นี่มันอันบ่ทันยานมอยู่ครับได้อัน
นี่โอ
ครับได้2 เดือนกว่าแล้วสิเข้าเดือนที่ 3ครับ
้โอ้อันนี้นี่ได้2 เดือนกว่าเลยว่าติเดือนที่ 3
3 เดือนก็สิให้ยานมครับสิให้ยา
อ๋อ
ครับ มันออกมาหลายออก
มันออกมาหลาย
แฝดแฝดแฝดสี่ก็มี <chuckles>
แฝดสี่
ครับผมเนี่ย
ท้องหนึ่งอยู่ที่
ครับแม่นปีกายเนี่ย
ป๊าด
มันออกแฝดสี่
อ๋อที่
ก็ยังหมดได้ล่ะ ผมก็ ครับผมเอาขวดซื้อน้ำนมเลี้ยงครับ
ซื้อนมเลี้ยงมันก็นม
ครับมันมีอยู่สองนมมันก็ให้กินแค่สองตัวนั่นแหละครับอีกสองตัวหนึ่งเขาต้องเลี้ยงเอา
โอ้หมายความว่าท้อง ตัวน้อยๆซ้ำเนี่ยออกได้เอิ้นท้อง
ออกได้สี่ครับสี่สามครับ
มันท้องได้สี่ตัว
รอบนี้มาอัน
ป๊า ด
ตัวดาวนั่นออกสามครับ
ตัวดาวคุณตี โอ้ป๊า
ขายไปแล้วขายไปแล้วไอ้สองตัวนะลูกมันน่ะ
ด ดีดีดี
ยังเหลืออยู่ตัวเดียวครับปูนตัวครับ
โอ้แม่พันธุ์นี่พ่อซื้อมาจากไสครับเนี่ย
ผมซื้อมาแต่พะยืนครับ
โอ้ซื้อมาแต่อำเภอพะยืนเนาะ
ครับอำเภอพะยืนกับ
อ๋อทางพุ่นเนาะ
ภูเขียว
อ๋อกับภูเขียวมันใกล้กันอ๋อครับครับครับ
ซื้อครับ ซื้อ เดี๋ยวนี้ก็บ่ได้ซื้อดอกซื้อมาแต่พุ่นล่ะ
อื มตัวหนึ่งแม่พันธุ์นี่ตกประมาณขออนุญาตตกประมาณเท่าไหร่ คิดว่า
โอ้ตัวละ
ตัวละ
8,000อยู่เด้ครับ
ตัวละ 8,000มาดิ
ครับ ครับ
โอ
ครับแม่น้ตัวละ8,000อยู่เด้
อ๋อตัวละ8,000เนาะ
ตัวละ ครับ8,000 7,000ล่ะครับ
มีปัญหาว่ามีปัญหาเรื่องอาหารเรื่องหยังบ่มีตายวะ
ก็มีอยู่ <laughs> ครับก็มีอยู่
<laughs>
เลี้ยงใหม่ๆน่ะมีครับเลี้ยงใหม่ๆมี
ที่ อื
ครับเลี้ยงใหม่ๆมีอยู่
ม ครับ
ผมบ่รู้เรื่องมันท้องอืดแล้วเราบ่รู้วิธีค้รับ
อืม ที่โอ มันโรคท้องอืดโร
โอ้เดี๋ยวนี้สบายครับท้องอืด
คฉี่คาดดากจังซี่เนาะมันก็นั่นเนาะ
ขี้ไหลขี้ไหลครับขี้ไหล
ฉี่ไหลอ๋อฉี่ไหลว่าติครับอ๋อ
เป็นโรคขี้ไหลขี้หยังมันมียาอยู่
ครับครับครับเดี๋ยวนี้แสดงว่าพ่อมีประสบการณ์แล้วนะ
ก็ ได้อยู่ครับได้อยู่
อ๋อ
บ่ตายดอกครับ
บ่ตายดอกเนาะ
ครับแม่น
ครับ
ฉีดยาเอง
ฉีดยาเองเนาะ
นะครับมันเป็นไข้เป็นหยังก็ฉีดเองครับ
ครับครับ หมายความว่าต้นพอมันออกมาหน่อยๆจังซี่มันมีวัคซีนบ่มีอยู่ดีมันบ่ต้องฉีดวัคซีนก่อน
ครับ มีครับมีครับครับแม่นฉีดธาตุเหล็กครับ
อ๋อฉีดวัคซีนก่อน
ครับตัวแม่ก็ฉีด มาฉีด แคลเซียม
ฉีดแคลเซียม
ตัดขาอ่อน
เพราะหลังจากมันโตใหญ่กว่านี้อีกประมาณจักเดือนต้องฉีดอีกใจสาว
ก็ส่วนมากก็
อ๋อ
ถ่ายแต่พยาธินะครับ
ถ่ายตาพยาธิอ๋อถ่ายตาพยาธิเนาะ
ครับ พยาธินี่สำคัญอยู่
ครับครับครับ
พยาธิสำคัญครับ
อื
เพราะว่า
ม
มันผมไล่ทงจังซี่ครับมันสิมี
โอ้ไหลทงสิมันมีพวกเรื่องพยาธิเนาะ
เรื่องพวกพยาธิพวกหยังครับสำคัญอยู่
พยาธิสิอ๋อ ครับ
ก็ถ่ายพยาธิให้ ว่าเดือนหนึ่งน่ะผมถ่ายให้เทื่อหนึ่งครับ
อืม โอ้
ทั้งตัวน้อยตัวใหญ่
โอ้แสดงว่า แพร่เร็วเนาะพ่อเนาะ
โอ้ปีกายนี่หลาย ปีกายนี่100กว่า
<laughs> ได้หลายกว่าติป๊าด
100กว่าตัวครับ ร้อย
ตัวละขั้นต่ำตัวน้อยๆสิเคยขายบ่
เพิ่นยก
หรือว่าขายสมัครขายเป็นยกไอ้ ยกคอกเนาะ
ตัวน้อยก็ขายครับเมื่อว่างั้นกับเพิ่นก็มาเอามาแต่บุรีรัมย์ครับเพิ่นมาเอาครับ
ที่มาเอาไปเลี้ยงหรือว่ามาไป
มาเอาไปเฮ็ด
เฮ็ด
ไปเลี้ยงเฮ็ดแม่พันธุ์นี่ล่ะครับ
ไปเลี้ยงเฮ็ดแม่พันธุ์ติอ๋อ
ครับแม่น เพิ่นมาเอา
อืม
ไป4ตัวครับ
ครับ
เพิ่นมาซื้อมาแต่อำเภอ
อืม ช่วงหน้าแล้งนี่มีปัญหาเรื่องอาหารบ่
หน้าแล้งนี่เลี้ยงบ่ครับบ่ยากบ่ยากครับแพะครับแม่นแม่น
ติ พวกหญ้าพวกหยังได้เกี่ยวให้กินบ่หรือว่ากินปล่อยตามธรรมชาติ
ผมมีหญ้าแพงโกลาอยู่ในบ้านอยู่ <laughs> ครับแม่น
อ๋อมีหญ้าอยู่พุ่นนี่ติ อ๋อ
ก็เกี่ยวให้ใส่ไอ้ห้อยไว้ยามคืนให้มันกิน
อ๋อให้มันกิน
ครับผมครับ ห้อยกลางคืนให้มันกิน
แสดงว่าเป็นสัตว์ที่เลี้ยงง่ายอยู่เนาะเลี้ยงบ่ยาก
ง่ายๆครับง่ายเราบ่ได้สนเข้าเนาะ
เออผมก็ลืมเบิ่งบ่ได้สนเขาเนาะไว้เนาะ
ครับแม่นมันไป
บัดนี้คอกบ้านของน้อย
มันมีจ่าฝูงอยู่
เป็นคอกโล่งๆบ่หรือว่าจังได
ครับผม คอกก็โล่งอยู่ครับ
อ๋อพุ่นติอ๋อ
ครับ โล่งครับ คอกก็โล่ง
อ๋อ
บ่เป็นกินคืองัวดอก
เออน้องงัวนี่กินหลายเนาะงัวนี่เนาะแต่อันนี้สบาย
เลี้ยงหลายๆครับแม่น ครับแม่นแพะมันสิ ขี้ออกมาแล้วสิแห้งเลยครับเป็นก้อน
โอ้สิแห้งเลยติ
ครับ ปีนี้ผมบ่ได้ใส่ฮอดนั่นเป็นตัว
เจ้
ผมบ่ได้ซื้อปุ๋ยยูเรียใส่ปุ๋ยเคมีใส่
ปุ๋ยเคมีใส่เลยใส่นี่ติ
ครับบ่ผมบ่ได้ซื้อใส่ในหน้าทงหนึ่งเนี่ย
เจ้
ครับทง
อืม
8 ไร่ครับ
อืม
ผมได้เข้าหลายซ้ำ ได้หน่อยก็
ซ้ำ
<laughs> ได้หน่อยก็ใส่ปุ๋ยเคมีอยู่น้อยเดียวครับแม่น
น้อยเดียวติแสดงว่าอันนี้ดีกว่า
ได้ 3อุ้ม
ครับโอ้สามอุ้มโอ้สามอุ้มใหญ่เด้เนาะ
ได้3 อุ้ม ครับครับรถเกี่ยวใหญ่ครับ
สามอุ้มนี่อุ้มหนึ่งก็ประมาณเท่าไหร่ล่ะ
อุ้มหนึ่งกับ 2 ตัน
ก็ 2 ตันครับประมาณนั้นครับแม่นอยู่
3เนาะ ครับเพิ่นว่า2 ตัน 5มันก็บ่ได้ดอกประมาณ 2 ตัน 3เนาะ
ประมาณบ่ได้ติ โอ้โฮ
แม่นๆเลยนะ มันสิได้อยู่วังหัน
ตัวใหญ่สุดๆจังซี่ก็8,000ว่าติ มันสิบ่หมื่นบ่ติ
ครับตัวละหมื่นก็มีพ่อ
เออตัวละหมื่นหมดเลยเนาะ
<laughs> ครับแม่น
จังซั่นผมว่ามันแม่นแล้ว8,000ต้องเป็นหมื่นแล้วเนาะ
แม่นครับ ครับแม่น
แม่ใหญ่ๆนี่ต้องพ่อนี่โอ้ แพงเติบอยู่เนาะ
ครับแม่นครับ
คันลูกมันส่ำนี้ก็สิอยู่วาง แพงเติบ
อันเข้ามาไอ้นั่นเข้ามาจองไว้แล้วตัวผู้ครับ
ติ
ครับตัวผู้เขามาจองตัวหนึ่ง8,000ไป
อ๋อโอ้หมายความว่าเดี๋ยวนี้ก็มีคนมาจองแล้ว
ตัวหนึ่งอะครับ มีครับมีจองตัวผู้เด้
อ๋อ จองตัวผู้เอ้า
ครับแม่น
คือจั่งจองตัวผู้คือบ่จองตัวแม่
ไปเฮ็ดพ่อพันธุ์ครับนี่
โอ
ตัว้แม่มันผมก็ <laughs> ผมบ่ทันได้อยากขาย
ติตัวแม่บ่อยากขาย
ครับ
โอ
ตัวแม่บ่ทันได้อยากขายครับก็ว่าสิค่อย
้ โอ้เป็นตาสะออนนำอาชีพเนาะ
ให้มันได้จัก
เพราะเริ่มแรก
ครับ แต่กี้ก็เฮ็ดเห็ด
ครับ
มีฟาร์มเห็ดครับ
อ๋อมีฟาร์มเห็ดว่าติ
ครับ มีฟาร์มเห็ดมี
อืมๆ
โอเฮ็ดมาหลายปีอยู่ฟาร์มเห็ดเฮ็ดมา 10 กว่าปีอยู่ครับ
แก่ ครับอืม
ก็เลยมาลองเลี้ยงแพะนี่แหละเอ้ามันดีตัวนี่ครับแม่น
ลองเบิ่งกันนะดีตัวนี่ว่ะ
มันได้เร็วกว่างัว <laughs> งัวก็เคยเลี้ยงมันนานได้มันแทบสิบ่ได้
เคยเลี้ยงงัวบ่ ติแต่สู้ตัวนี้บ่ได้ติ
บ่ครับบ่สู้นี่บ่ได้สู้แพะบ่ได้แพะเร็วกว่า
เออ แพะเร็วกว่าเนาะ
ครับ พ่อค้าก็โทรมาตลอด
อ๋อ ครับๆๆๆห้วยช่วงเดือนอั
โทรมาถามตลอด โควิดก็บ่ได้
นมกราช่วงปีใหม่มันสิบ่ขายดีบ่มันสิบ่ขาย
มันก็อยู่กับไทเฮากับบางเทื่อก็บ่อยากขายเนาะครับมันอันมันผม
ติ มัน อัน
มันบ่หลายพี่
มันบ่หลาย
ครับครับ
ผมนี่บ่เคยกินบัดนี้มันกินได้คือเนื้องัวเนื้อควายเรานี่บ่หรือว่าจั่งใด
มีบ้านเฮาบ้านนี่ก็ซื้อ
เอาไปลาบไปก้อยคือบ้านเรานี่ได้บ่ซั่นเดะ
ครับแม่นได้
ได้ติ
ครับเฮ็ดแจ่วจุแจ่วหยังนี่
ติ แจ่วจุแจ่วหยังก็คือกันติแม่นบ่
ครับนี่ หมู่น้องอยู่เขานอนอยู่ทงเขาก็มาซื้อไปตัวผู้ครับ
ติโอ้โฮ ตัวผู้ว่าติ
ซื้อสั่งกิโลไปนะ
อ๋อครับๆๆ
เขาสิมาเอารอบรุ่นผมนี่ตวนมันผมเลยบ่ขาย
<laughs> บ่ขายเลยเบรกไว้ซะติ
ผมเลยว่าให้ทางอื่นมาเอาใส่เจ้าของยังมาเอามันอยู่ใกล้นี่ตวนมันเนาะ
เออถ้าเจ้าของจะมาเอาโทษว่าติอย่าโตนเออครับๆๆๆเดี๋ยวเราย่างไปพุ่นดีกว่า
ครับ ครับครับได้ครับได้ครับ
อ๋อ
มีอยู่เจ้าหนึ่งอยู่เพิ่นมาจอดรถ
<laughs>
ผมก็เป็นงงๆเพิ่น
เออ พอดีผมเห็นสนะมันเป็นอาชีพที่น่า
อ๋อ ครับโอ้คันแม่นปีกายนี่คักโพดแล้วครับปีกายนี่
ครับ ครับเป็นอาชีพที่น่าสนใจเป็นอีกอาชีพหนึ่งนะครับ
ครับ ครับครับ ครับครับ
เพราะเป็นสัตว์ที่ทนต่อสภาพดินฟ้าอากาศบ้านเรา
ครับกินง่ายครับกินง่าย
กินง่ายอยู่ง่ายนะครับ
บ่เลือกหญ้าครับกินหมด
ครับ มันมักน้ำบ่พ่อ
เคี่ยต้นหมาเคี่ยหยังก็
มันมักน้ำบ่
บ่ครับบ่
จี
ครับมันมักสะอาด
โอ้มักสะอาดอ๋อครับครับครับ
ครับ ครับผม คันครึ้มมามันสิแล่นขึ้น
สิแล่นตีคล้ายๆงัวติ
ครับแล่นขึ้นเลยฟ้าฮ้องก็แล่นขึ้น
ฟ้าห้องแล่นขึ้นติ
ครับครับแล่นขึ้นคอกเลย
อ๋อครับครับ
ครับ
อืมนะครับ
ฟ้าฮ้องฟ้าหยังมันสิแล่นขึ้น
มันสิแล่นขึ้นมันย้านเนาะ
ครับแม่น
อ๋อมันตกใจเร็วเนาะ
แต่มันจืดๆจังซี่มันสิบ่
สิ
แนวมันสิบ่เหยียบไก่เลยเดะ
มันสิบ่อยากเหยียบใกล้อ๋อ
บ่ครับบ่มันสิ พยายามหลบ
สิพยายามหลบ
ครับแม่น
คล้ายๆคล้ายๆงัวนี่เนาะ
ครับผม
งัวก็ย้านน้ำ
แม่นก็คล้ายๆกันนั่นล่ะแต่ มันตัวน้อยมันง่ายกว่างัวอยู่
อ๋อ ครับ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 
ผมว่ามันง่ายกว่าอยู่ล่ะ
ง่ายกว่าเนาะง่ายกว่าหลายอ๋อ
ครับแม่น แต่งัวเราก็โดน
ครับครับอืม นะครับ โอ้ คุณพ่อเมื่อไม่นานมานี้ก็มีเยอะเมื่อจักเดือนก็พ่อที่เป็นได้ร้อยประมาณ
ประมาณ 4 เดือนแล้วล่ะผมขายไปครับ
4 เดือนขายไปนะครับอันนี้เป็นหุ่นถือว่าเป็นหุ่นใหม่เนาะเป็นรุ่นใหม่เป็นชุดใหม่นะครับ
ครับ ชุดใหม่ครับ ครับชุดใหม่ผมเอาแม่พันธุ์ไว้นะผมเหลือแม่พันธุ์ไว้10
ครับ
กว่าตัวนี่ล่ะแล้วมันออกมาได้30แล้วเด้ <laughs> ครับ
อ๋อครับครับ อันท้องใหญ่ๆจังซี่มันท้องบ่เนี่ย
แม่นครับท้องครับ
อ๋อตัวใหญ่ๆจังซี่คือตัวมันท้อง
มันก็เดือนได้4 เดือนมันก็ออกแล้วเดือนที่5ออกครับเดือนที่5ก็คลอดแล้ว
หมายความว่า ตั้งท้องประมาณเดือนที่5ก็คลอด
ครับแม่น
โอ้ปีหนึ่งก็ว่าไม่ได้สองเที่ยวพุ่นเดียวกัน
ได้ครับได้ปี
อ๋อ
กว่าๆแน่ครับได้สองเที่ยวครับ
ปีกว่าๆเนาะ ครับ โอ้ แต่ว่าปีหนึ่งก็ถ้าทำดีๆก็ ตั้งท้องสามารถคลอดลูกออกลูกได้
ครับ
สองรุ่น
ได้เงินแสนอยู่
ได้เงินแสนอยู่ <laughs> โอ้ยได้เงินแสนอยู่แล้ว
<laughs> ครับ ได้อีหลีอยู่
ได้
ว่าแม่นได้อีหลีแล้วเนาะ
อีหลีติได้
ครับแม่นอันขายไป100ก็ได้หลักสามอยู่เด้สามครับหลักสามอยู่
ก็ได้หลักอยู่ติป้าดเนาะ ถือว่ากำไรงามเนาะพ่อเนาะ
เพิ่นอันครับเงินกลุ่มเพิ่นมาซื้อนะเพิ่นกลุ่มเขาเจ้ามาซื้อ
ครับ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  นะครับ เป็นอาชีพที่สร้างรายได้งดงามนะครับ อาชีพหนึ่ง นะครับ บอกลบคูณหารแล้วก็แสดงว่าได้ดีกว่างัวเนาะ
ก็ได้อยู่ครับได้ผมว่ามันได้ดีกว่า
เพราะมันใส่ระยะไปโดน
งัวก็เคยเลี้ยงอยู่
มันควรสิโตน้ำหนักเท่าไหร่ควรสิขายได้เลยพ่อ คิดถัวเฉลี่ยแล้วประมาณเท่าไหร่ตัวหนึ่งนี่มันหนักเท่าไหร่จากกิโล
ก็ บ่เกินอัน19โลครับ
โอ้ 19โลว่าติ
ครับคัน ครับคัน30โลขึ้นมันสิเป็นแพะเขาเอิ้นแพะปลดเนาะครับครับมันสิราคาถูก
โอ้ มันสิราคาถือมันสิปลดระวางว่าติ
ครับแม่นแพะปลดระวาง้
เนื อมันก็สิ เหนียวเนาะหรือว่าไง
มันน่าสิแม่นแต่ว่าผมว่ามันแซ่บล่ะ
มันแซ่บเลยติ
ครับแม่น ไอ้30โลนี่
30 โลก็
ก็ บ่อันนั้นดอกแต่ว่าเพิ่นพ่อค้าเพิ่นคือว่าผมก็บ่รู้คือกัน
โอ้เนาะ สิบ่รู้เนาะมันก็แล้วแต่การทั้งการตลาดคือว่าเนาะ
ครับแม่น ครับผมครับ
นะครับ โอ้สุดยอดเลยครับ พวกหัวอาหารได้หยังได้มันกินบ่
ผมบ่ได้ใช้อาหารครับหัวอาหาร
อ๋อปล่อยธรรมชาติโดยนั่นเลย
ครับผมใช้ผักเกษตรเป็นอาหารหลักครับ
แล้วเกษตรอาหารหลักอ๋อครับ
ผักเกษตรน่ะอ้วนครับ
ต้นเกษตรกฐินบ้านเฮาเนี่ย
ครับผมแม่น
มันมักติแม่นบ่
โอ้สุดยอดเลย
มันก็คือหมูตัวคั่นไหม
มันเป็นอาหารมันเป็นอันหัวอาหารเลยเป็นหัวอาหารแทนหัวอาหารครับ
เออ โอ้มันให้ธาตุเหล็กหลายเด้พวกนี้มันเป็นนั่นเนาะ
ครับแทนหัวอาหารครับ
อ๋อ แท้ๆหัวอาหารได้เนาะ
ครับผม
อ๋อ
ช่วงนึงผมเอาขึ้นอันโรงเรือนไอ้ตัดผักเกษตรให้โอ้ยมันอ้วน
ครับ อ้วนใหญ่ว่าติ
อ้วน
คันซั่นก็มีรถมีลาก็ไปแก่
อ้วน
ต้นใบยอดผักเกษตรกฐินเนาะ
ได้ผมแจตลอดเนี่ยผมเพิ่งไอ้
เจ อ๋อ
เนี่ยผมเพิ่งขายผมขายฟืนนำครับเนี่ยผมมัดฟืนขายครับแม่น
อ๋อขายพื้นน้ำมันติ พวกใบไผ่จังซี่มันมักบ่
ใบไผ่น่ะบ่กินนะครับแต่ว่ามันสิกินใบอื่น
ติ ใบอื่น
ครับใบกล้วยเนี่ยอย่างมักเลยเห็นบ่ครับบ่เหลือ
ใบกล้วยยังมักติ
ครับผม
พวกอันนี้ได้คันพวกใบยูคาจังซี่มักบ่
ใบยูคาก็กินครับ
อ๋อ
กินใบบักม่วงก็กินครับ
ใบม่วง
ครับ
สรุปแล้วกินใบไม้เกือบทุกชนิดนะครับ
แทบทุกชนิดใบไผ่ก็เห็นกินอยู่แต่ว่าแห่งบ่มักปานใดเนาะครับครับแม่น
แทบทุกชนิด กินอยู่ หางบ่มักปานใด อันนี้มักคือผักกฐินว่าติ
กฐินนี่สุดยอดเลยครับ
ครับผมโอ้
อ้วนอ้วนครับ
อ้วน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 
ครับ
นะครับ
อ้วน
โอ้มื้อนี้เป็น โอกาสดีๆนะครับ
ครับผม
ที่มาหาคุณพ่อโดย ตั้งใจมานั่นแหละแต่นั่นนะครับ
อ๋อ
ก็พยายามนั่นอยู่
ครับผม
ก็ดีใจนะครับ ก็ต้องขอบคุณคุณพ่อที่
ครับครับผมครับ
ให้ความรู้ให้ประสบการณ์ในการ
ครับผม
ทำอาชีพนะครับ พ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจก็จะติดต่อกับทางคุณพ่อได้นะครับ
ได้ครับได้
ครับ
ครับผม
จะคุณพ่อก็จะบอกวิธีเลี้ยงยังไงให้อาหารยังไงฉีดยายังไงนะครับ
ครับ ครับ
มี ตอนคลอด
คลอดได้ครับทำคลอดก็ได้
ถามทำคลอดก็ได้เนาะ
ผมทำเอง
โอ้คุณพ่อเราเป็นตัวอย่าง
<laughs> ทำทุกตัวครับทำคลอดทุกตัวจกออกทุกตัว
เอ้ยเก่ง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  ยกออกทุกตัวเลย
จกได้ครับ
นี่ครับประสบการณ์ตรงนะครับประสบการณ์ตรงคุณพ่อนะครับ
จกได้ ครับผม ครับ
ยังไงหากท่าน ชอบนะครับก็ขออนุญาตฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับคุณพ่อนะครับ
ครับครับผมครับ